ไม่มีทุกคนก็คงไม่มีพวกเราในวันนี้ขอขอบคุณจริงๆแล้วก็แอนนาสัญญานะคะว่านาจะเอาทุกๆคำพูดทุกๆอย่างที่สามารถพัฒนาแอนนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยกลับมาพัฒนาตัวแอนนาและจะคว้ามงสามกลับมาให้ได้ค่ะ
ใครที่ได้ติดตามการประกวดนางงามเนี่ยก็คงจะได้ทราบผลกันแล้วนะคะว่าสาวงามที่มงลงเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง นะคะได้แก่น้องแอนนาเสืองามเอี่ยมค่ะซึ่งเมื่อเช้านี้น้องแอนนาแล้วก็เพื่อนๆทั้งสี่คนนะคะ Top ไฟว์ เนี่ยก็มาเดินสายขอบคุณสื่อค่ะพร้อมกับให้สัมภาษณ์ด้วยค่ะ จบลงไปแล้วค่ะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสำหรับการประกวดรอบ Final Competition นะคะของเวที Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ซึ่งผู้ที่คว้ามงกุฎไปครองได้นะคะก็คือแอนนาเสืองามเอี่ยมค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยสมมงจริงๆนะคะเพราะนอกจากความสวยแล้วความสามารถก็ยังสามารถกวาดคะแนนจากคณะกรรมการไปได้แบบเต็มๆและต้องบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยคนที่เข้ารอบ top ไฟว์ นี่คือทรงพลังมากนะคะยิ่งเมื่อเช้าทั้งห้าคนมาเดินสายขอบคุณสื่อแล้วก็ขอบคุณรายการข่าวสามสีของเราเนี่ยนำทีมโดยเจ้าของมงนะคะอย่างน้องแอนนาเสืองามเอี่ยมพร้อมด้วยรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะนิคลีนลิมสนุการรองชนะเลิศอันดับที่สองอายกัญญาลักษณ์รองชนะเลิศอันดับที่สามโอปอสุชาตาและรองอันดับรองชนะเลิศอันดับที่สี่นะคะเรเน่เรนิตาค่ะซึ่งแอนนาก็ยังขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งให้พร้อมบอกด้วยว่าพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆด้านและจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะไปฟังเสียงของสาวๆกันค่ะ
ดีใจมากค่ะจะผ่านมาแล้วกี่วันแอนนาก็ยังดีใจเหมือนเดิม moment ทุกๆ moment ที่ ได้สัมผัสได้รู้สึกได้เห็นในวันที่สามสิบยังจำได้ทุกๆวินาทีค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจที่สนับสนุนแอนนามาโดยตลอดค่ะแล้วก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ภูมิใจภูมิใจในตัวเองภูมิใจในเพื่อนๆนะคะแล้วก็อยากจะขอบคุณรู้สึก grateful สำหรับแฟนคลับมากๆค่ะ
เป็นเกียรติมากที่ได้รับตำแหน่ง Top ไฟว์ Miss Universe Thailand แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากที่สามารถมาได้ไกลขนาดนี้ค่ะ
ไอร้องไห้เลยภูมิใจตัวเองมาก แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับขอบคุณสำหรับโอกาสที่มอบให้กับพวกเรา โดยเฉพาะกับแอน
รู้สึก grateful มากๆ รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีกับทั้งตัวเองที่ก้าวมาถึงจุดนี้ได้ แล้วก็ทั้งกับเพื่อนๆทุกคน โดยเฉพาะแอนของเราที่กำลังจะไปคว้ามงสามให้กับประเทศไทย
แอนนาขอเป็นตัวแทนของสาวๆทุกคนในการเข้าร่วมการประกวด Miss Universe Thailand ประจำปีนี้นะคะแอนนาเชื่อว่าทุกคนมีแรง support แรงสนับสนุนและก็แรงผลักดันไม่ใช่แค่กับตัวเองไม่ใช่แค่กับทีมไม่ใช่แค่กับครอบครัวไม่ใช่กับแค่คนภายในแต่คนหลายๆคนภายนอกรอบตัวคอยส่งเสริมพวกเราให้เรากล้าที่จะทำมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่มีพวกเราในวันนี้ขอขอบคุณจริงๆแล้วก็แอนนาสัญญานะคะว่านาจะเอาทุกๆคำพูดทุกๆอย่างที่สามารถพัฒนาแอนนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยกลับมาพัฒนาตัวแอนนาและจะคว้ามงสามกลับมาให้ได้ค่ะ
ยังไงรายการข่าวสามสีของเราก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้กับน้องแอนนารวมถึงสาวงามทุกๆท่านด้วยนะคะ